ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยครับพบกับผม Panzer Siam ห่างหายกันไปนานๆนะครับเนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับใครที่ unsub ช่องผมไปก็ขอโทษนะครับที่ท่านอาจจะไม่ได้ main dish ของคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิป Map Sportlight ก็ช่วยกลับไปดูนะครับเพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องของ Map Sportlight ซึ่งสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องผมผ่านจากคลิปของหวานของผมไปก็ขอย้ำนะครับว่าคลิปนั้นก็จะไม่ใช่ main dish หลักของเรา ก็ทำให้คอนเทนต์มันหลากหลายนิดหน่อย ก็ระดับหนึ่ง ก็ต้องขออภัยมาที่นี่เลยครับ ที่คลิปที่ท่านต้องการรออาจจะนานหน่อยอันนี้ผมทำช้านิดหนึ่งสำหรับใครที่ยังติดตามช่องผมอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับ ท่านนี้ก็เป็นคนที่โคตรมหัศจรรย์มากเลย โอ้โห เอามาจากรอแฮนครับมาคืนอะไรวันนี้กู ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องตามที่ผมพูดไปนั่นก็คือจาก Map Sportlight ของ Azeroth Legacy ก็จะเป็นการต่อมาอีกทีหนึ่งในชื่อรายการที่มีชื่อว่า Faction Sportlight ก็อย่างที่บอกไปครับว่าใน Azeroth Legacy มี Faction มากมายให้เลือก ซึ่งวันนี้เราจะขอประเดิม First Faction แรก ซึ่งสำหรับ Faction นี้เป็นหนึ่งใน Faction ที่เป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดเนื้อเรื่องของจักรวาล Warcraft สาม นั่นก็คือ The Scourge คำเตือน คลิปวิดีโอที่ท่านเห็นต่อไปนี้จะเป็นตัวเกมใน patch สามจุดหนึ่งสี่จุดหนึ่งหก และ สามจุดหนึ่งสี่จุดหนึ่งแปด ซึ่งหลังจากคลิปนี้ลงก็จะเป็น patch ใหม่ ซึ่ง patch ใหม่ที่กำลังอยู่ในเวลานี้ก็สามารถกดไปดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ แล้วก็คลิปบางส่วนก็อาจจะมี gameplay ที่คุ้นๆที่คุณเคยไปดูอีกช่องหนึ่งก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าของแล้วให้นำ footage มาใช้ได้ ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณบทความจาก CaptainNoodle มาณที่นี้ด้วยนะครับ โชคดีนายหนู ในส่วนการเล่นของ The Scourge จะเป็นในลักษณะของคลื่นมนุษย์ โดยอาศัยซากศพเป็นวัตถุดิบในการนำทัพในบางกรณี จึงทำให้ปริมาณของ The Scourge จึงมากกว่า faction อื่น ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเรียกนั้นค่อนข้างรวดเร็ว และสั้นเป็นอย่างมาก จึงทำให้มีการผลาญทรัพยากรไปอย่างสิ้นเปลือง แต่ถึงกระนั้นมันก็สร้างความปั่นป่วนให้กับฝั่งตรงข้าม ที่ต้องมาระแวงเรื่องจำนวนของ The Scourge ที่เขารุกรานอย่างบ้าคลั่ง นั่นมันเลยส่งผลทำให้ The Scourge เป็นหนึ่งในตัว choice แรกๆ เพราะเนื่องด้วยเรื่องจำนวนคลื่น wave มนุษย์และการเรียกที่ค่อนข้างรวดเร็ว และเนื่องด้วยตัว gameplay ไม่ได้ซับซ้อนมากจนเกินไป จึงทำให้จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถเล่นได้ รองลงมาจาก Stormwind Frostwolf และ Warsong การรู้จักตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับในการทบทวนสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปในอดีตก็เหมือนกับการดูกองทัพของเราว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างก็จะเป็นการอธิบายประเภทของ unit และความสามารถของ unit ขั้นพื้นฐานเล็กน้อยหนึ่งในขุมกำลังบุกทะลวงของ The Scourge พวกกูลเป็นหนึ่งใน unit ที่ขึ้นชื่อเรื่องความรวดเร็วในการจู่โจมและการมาเป็นฝูงย่อมส่งผลเสียต่อศัตรูเพราะการที่จะฆ่ามันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันมีทั้งความเร็วในการโจมตีและความเสียหายที่สร้างให้กับพวก unarmed เป็นอย่างมากพร้อมกันนั้นการฆ่ากูให้ตายมันเป็นเรื่องที่โง่เขลามากเพราะเมื่อกูตายแล้วมันจะทำการสู้อีกครั้งเพื่อที่จะยืนหยัดและรอให้กองกำลังอื่นพร้อมที่เข้ามาตะลุยจึงเป็นหนึ่งในกองกำลังที่แนะนำในการเน้นสู้ด้วยจำนวนหรือที่เรียกภาษาทางเทคนิคว่าคลื่นมนุษย์และเรายังสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับกูด้วยการอัปเกรด Ghoul Frenzy ซึ่งมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มการเคลื่อนที่เร็วส่งผลทำให้การไล่ล่าของพวกกูก็เปรียบเสมือนกับการไล่ล่าของสัตว์นักล่าที่พร้อมจะล่าเหยื่อที่หนีอยู่สำหรับ unit ต่อต้านอากาศยานหรือ unit ประเภทระยะไกลสำหรับ The Scourge แล้วคงหนีไม่พ้น Crypt Fiend ซึ่งสำหรับ Crypt Fiend ในเกมโหมดนี้จะค่อนข้างพิเศษหน่อยก็คือสามารถโจมตีทางอากาศได้แต่ถึงกระนั้นเมื่อได้บางสิ่งบางอย่างไปแล้วก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนั่นก็คือ skill อย่าง Web ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วจะต้องเป็น skill Auto Cast ซึ่งมาในเกมโหมดนี้กลายเป็น skill กดใช้แต่ก็เช่นกันกับที่ผมพูดไปข้างต้นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมการใช้ Auto Cast เปลี่ยนเป็น skill Active ระยะเวลาของการร่าย skill Web ยาวนานขึ้นเป็น สิบสอง วินาทีในขณะเดียวกันการโจมตีทุกๆครั้งของ Crypt Fiend ก็จะทำให้สถานะติดพิษพร้อมกับ slow การโจมตีศัตรูไปด้วยเช่นกันสำหรับกากอยในเกมโหมดนี้ก็ยังคงเป็น unit ทางอากาศที่ยากที่จะต่อกรด้วยตรงๆโดยประสิทธิภาพ damage ที่สามารถบดขยี้ศัตรูให้แหลกเหลวได้ภายในเพียงแค่ไม่กี่ครั้งหรือการรุมเพียงแค่ไม่กี่ตัวก็สามารถทำให้ unit ทางอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดสามารถลงจอดลงพื้นได้อย่างเละเทะไม่เหลือซากซึ่งสำหรับ skill ของกากอยนั้นยังคงที่ซึ่งหมายถึง original ก็ยังคงอยู่บาง skill และสำหรับในเกมนี้ก็มีการเพิ่ม option บางอย่างเข้าไปนั่นก็คือการเพิ่ม skill อย่าง Howl of Terror เพื่อใช้ในการคำรามลด damage ของศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งส่งผลทำให้ damage ที่โจมตีใส่กากอยทำให้ damage ช่วงหนึ่งได้หายไปซึ่งหมายความว่าเป็นการตัด damage ของศัตรูไปในตัวด้วย จึงทำให้กากอยยังคงทรงพลังในฐานะทัพอากาศผู้บดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาขวางสำหรับ Death Knight แล้วตัวละครนี้ไม่ใช่ฮีโร่อีกต่อไปแต่เขามาในฐานะ unit พิเศษที่สามารถเรียกได้ใน Necropolis โดยความสามารถดั้งเดิมของเขายังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็น Death Coil ที่เพิ่มเลือดให้กับ Undead ของเรา Animate Dead ชุบศพคนตายให้มารับใช้เรา สาม ตัวเป็นเวลา หกสิบ วินาที Death Pact สังเวย Undead ของเราเพื่อฟื้นฟูเลือดและ mana ของเราอย่างที่บอกไปการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมย่อมต้องเกิดขึ้น สูญเสียการเป็นฮีโร่แต่คุณได้รับพลังอันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านเวท และลดระยะเวลาของ debuff ต่างๆ และก็จะมีโอกาสที่ damage ที่โจมตีใส่เราลดลง และเมื่อทำการอัปเกรดความสามารถพิเศษอีกอันหนึ่ง ก็ทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเรา หรือพยายามจะหนีลดลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นการมี Death Knight ในกองทัพคุณก็สามารถไล่บทขยี้ศัตรูที่กำลังถอนกองพลได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองสำหรับ Abomination ยังคงรับหน้าที่เป็นแท้งรับ damage ให้กับ The Scourge เช่นเดิม พร้อมกับพวก skill อย่าง Demolisher สร้างความเสียหายสิ่งก่อสร้างเป็นสองเท่า จึงทำให้ Abomination จึงเป็นตัวในการดันบ้านที่ดีอีกหนึ่งตัว ในการเพิ่มอัพ skill อย่าง Disaster Cloud มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมกันนั้นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มากขึ้น พร้อมระยะเวลาของ Cloud Disaster ที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน Meat Worgen ยังคงเป็น Sink Unit ที่มีประสิทธิภาพดีเหมือนเคย ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหน การนำ Meat Worgen ในการบุกบ้าน พร้อมกับพร้อมกับการนำ Abomination มาใช้ในการดันบ้าน ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการดันบ้านมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับการอัปเกรดของ Abomination เพิ่มระยะเวลาของ Cloud Disaster ให้นานขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่ combo อย่าง Abomination แล้วก็ยังมี combo อย่าง Necromancer หรือ Death Knight ที่ใช้ในการเรียกโครงกระดูกและเรียกผู้วายชนเข้ามาช่วยรบ จึงทำให้ Meat Worgen คู่ combo กับความตายได้อย่างน่ากลัว พร้อมนำเหล่ามรณาชนลุกขึ้นสู้ เพื่อถวายเดเนซูและองค์เหนือหัวอย่างซาเกรัตอย่างเต็มที่ โดยนวัตกรรมการสร้างและตกแต่งของ Cult of the Damned ก่อให้เกิด unit ที่แข็งแกร่งที่สุดอีกหนึ่งตัวตน ที่เมื่อมันลงสู่สนามจะสร้างความสะพรึงกลัวให้แก่ผู้พบเห็น Plague Titan ถึงแม้ Plague Titan จะเป็นตัวที่ถึกที่สุดภายใน The Scourge แต่ด้วยขนาดตัวของมันจึงทำให้รู้สึกว่าการที่มันตัวใหญ่รู้สึกเทอะทะทำให้เคลื่อนที่ช้า แต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งนี้การแลกเพียงที่เท่าเทียมทำให้มันดูถึกเป็นพิเศษ และสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่ค่อนข้างแรง ตีช้าแต่ damage หนัก เหมาะที่จะใช้เป็นตัวรับทำ damage ถึงแม้จะมีข้อเสียเรื่องการเดินช้า แต่ Plague Titan ก็มี Plague Link ที่ช่วยในการทำ damage ได้นิดหน่อย ซึ่งนั่นก็มากพอที่จะทำให้ตัว Plague Titan นั้นมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ในสมรภูมิใหญ่ๆ ในการดันบ้านนั่นเอง หนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังโรคระบาดที่ไม่ทราบที่มาณโนรารอน สมาชิก Cult of the Damned โดยภายใต้การนำของ Kel'Thuzad ทำให้ Necromancer เป็นหนึ่งใน unit ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในด้านการอัญเชิญ Skeleton ในการใช้มาร่วมรบ ถึงแม้ Skeleton จะดูบอบบาง แต่เนื่องด้วยจำนวนของสมรภูมิยิ่งมากแค่ไหนเหล่า Skeleton ก็ยิ่งมากขึ้นฉันนั้น Necromancer มีความสามารถที่ค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตี หรือการขัดการหนีศัตรู Necromancer จึงเป็นหัวใจหลักอีกหนึ่งหน่วย ที่ใช้ในการต่อสู้รวมกับสมาชิกใน unit อื่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น combo อย่าง Necromancer กับ Meat Worgen Necromancer กับ Obsidian State Necromancer กับ Plague Titan อีก combo อีกมากมายที่แสนจะคิดได้ จึงทำให้ Necromancer เป็น unit ที่ไม่ควรมองข้ามไประดับต้นๆสำหรับ The Scourge นั่นเอง การเกิดขึ้นของแบนชีนั้นมีหลากหลายสาเหตุ แต่สาเหตุหลักๆนั้นก็คือความพยาบาทอาฆาตแค้น จึงทำให้แบนชีนั้นเป็น unit ที่ค่อนข้างป่วนสมรภูมิค่อนข้างมาก ทั้งคำสาปที่ทำให้ศัตรูโจมตีพลาด Anti Magic Shell ที่สามารถรับ damage จากเวทถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย พร้อมทั้งต้าน debuff เป็นระยะเวลา หกสิบ วินาที และ skill ที่ร้ายแรงที่สุดที่ทำให้แบนชีเป็นตัวที่ต้องระวังเป็นพิเศษ นั่นก็คือ skill การเข้าสิงร่างศัตรูซึ่งศัตรูที่ถูกแบนชีเข้าสิงนั้นจะได้รับเทคตามจำนวนเวลที่ผู้เล่นได้อัพเอาไว้ แต่เทคบางอย่างจะไม่สามารถปลดล็อกได้ในทันที แต่ถ้าหากใครอยากพิเรนสร้างกองทัพผสมจากฝ่ายต่างๆเลยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เกมมันฉลาดเกมโกงกว่าเราอีก สิงคนงานไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นแล้วแบนชีเป็นหนึ่งใน unit ที่ใช้ในการป่วน fight ค่อนข้างดีอีกหนึ่งตัว หนึ่งในปัจจัยในการรบสงคราม สิ่งหนึ่งที่หลายๆกองทัพต้องการนั่นก็คือเสบียงในการรบและทรัพยากรต่างๆอีกมากมาย ที่ใช้ในการเอื้ออำนวยในการต่อสู้ต่อไปอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับจักรวาลนี้ มานาและเลือดก็เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินศึกสงคราม ดังนั้น The Cult of the Damned ได้ทำการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์เพื่อใช้ในการตอบโจทย์เรื่องการสู้รบอย่างต่อเนื่องจึงก่อให้เกิดเป็นสองสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งในที่นี้ขอนำเสนอสิ่งประดิษฐ์แรกนั่นก็คือ Obsidian State ด้วยความสามารถของมันในการฟื้นฟู เอช พี ให้กับพันธมิตรรอบข้าง และในความสามารถที่สองนั่นก็คือการฟื้นฟู เอ็ม พี ให้แก่พันธมิตรรอบข้าง ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ในการสู้รบอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องพึ่งในการกลับบ้านไปเติมเลือดหรือเติมมานาให้เสียเวลาทำให้การต่อสู้มีความต่อเนื่องมากขึ้น จากที่ได้กล่าวกันไป ผลพวงจากสิ่งประดิษฐ์จาก Obsidian State นำมาสู่อีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในการตอบโต้ทัพทหารราบที่มีจำนวนมาก จึงก่อให้เกิด Obsidian Destroyer ด้วยความสามารถในการกวาดล้างศัตรูภาคพื้นโดยการกวาดล้างโจมตีเป็นวงกว้าง พร้อมทั้งกลืนกิน buff ของฝั่งศัตรูฟื้นกลายเป็น เอช พี ของเรา และจำนวนมานาจากจำนวน buff ที่ได้รับ และโดยตัว unit ของ Obsidian Destroyer มีความสามารถในการต่อต้านเวทมนต์โดยสมบูรณ์จึงทำให้ buff ต่างๆ ที่เข้าโจมตีใส่ไม่มีผลกับ Obsidian Destroyer จึงกลายเป็นหนึ่งในกองทัพ unit ทางอากาศที่ต่อต้านได้ค่อนข้างยากพอๆกับกากอยนั่นเอง จากอดีตฝูงดราก้อนไฟผู้ทรงเกียรติ สู่มฤตยูเหมันผู้กวาดล้างทุกสิ่งโดยโดยพลังอันเยือกเย็นได้แช่แข็งทุกสรรพสิ่ง ให้กลายเป็นเหมือนกับว่าทุกสิ่งเหล่านั้นถูกตรึงไว้กับที่ Frostwyrm เป็นหนึ่งในทัพอากาศที่ใช้ในการโจมตีในการหยุดสิ่งก่อสร้างประเภทป้อมปราการ หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ และโดยพลังคลื่นเหมันที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรู พร้อมทั้งกัดกินพลังชีวิตศัตรูที่ขวางทางพลังแห่งเหมัน และโดยลมหายใจนี้ได้ปลิดชีพศัตรูเพียงแค่ยืนประจันหน้ากับเหล่าฝูงอดีตบลูดราก้อนไฟที่ยากนักที่จะหาใครต่อก่อนได้ ในส่วนการเล่นของ The Scourge จะเป็นในลักษณะของคลื่นมนุษย์ โดยอาศัยซากศพเป็นวัตถุดิบในการนำทัพในบางกรณี จึงทำให้ปริมาณของ The Scourge จึงมากกว่า faction อื่น ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเรียกนั้นค่อนข้างรวดเร็ว และสั้นเป็นอย่างมาก จึงทำให้มีการผลาญทรัพยากรไปอย่างสิ้นเปลือง แต่ถึงกระนั้นมันก็สร้างความปั่นป่วนให้กับฝั่งตรงข้าม ที่ต้องมาระแวงเรื่องจำนวนของ The Scourge ที่เขารุกรานอย่างบ้าคลั่ง นั่นมันเลยส่งผลทำให้ The Scourge เป็นหนึ่งในตัว choice แรกๆ เพราะเนื่องด้วยเรื่องจำนวนคลื่น wave มนุษย์และการเรียกที่ค่อนข้างรวดเร็ว และเนื่องด้วยตัว gameplay ไม่ได้ซับซ้อนมากจนเกินไป จึงทำให้จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถเล่นได้ รองลงมาจาก Stormwind Frostwolf และ Warsong ในช่วงเริ่มแรกของเกม เราก็จะมีฐานหนึ่งฐานใกล้ๆกับ The Frozen Throne แล้วก็จะมีคนงานทั้งสิ้น ห้า คน โดยในขั้นตอนแรกก็จะเริ่มอัปเกรดฐานเป็นขั้น สอง เป็นอันดับแรกๆ โดยการอัพฐานก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณ food ให้สามารถ summon unit มากขึ้น และต้องอัพแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงขั้น สาม ในส่วนที่ สอง คือการเรียกฐานเรียกฮีโร่ของ The Scourge และตามด้วย Keep หรือบ้านเรียกกูล พร้อมด้วย Graveyard บ้านอัปเกรด หรือซึ่งจะเรียงตามลำดับนี้ก็แล้วแต่คุณเลยเพราะรูปแบบการเล่นของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นี่จะเป็นรูปแบบขั้น basic ในส่วนเหตุผลที่ทำไมต้องอัปเกรดฐานบ้านหลักของ The Scourge เป็นอันดับแรก เพราะเนื่องด้วยบ้านเวลสองนั้นจะมี skill เรียกเหล่าน้าผีมาช่วยในการฟาร์ม ซึ่งเขาจะฟาร์มอัตโนมัติในบริเวณ Northrend ซึ่งทำให้เราสามารถแบ่งเบาเรื่องการเลือกพื้นที่ไปฟาร์มได้ระดับหนึ่ง ซึ่งในการสร้าง Graveyard นั้นทุกครั้งที่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่าเป็นเวลา สิบห้า วินาที ก็จะมีเหล่าซากโครงกระดูกของน้ากู เรียกซะเป็นน้าเลยเหล่าพวกกรูจะวางเรียงรายอยู่บริเวณนั้น และเมื่อเอฟเฟกต์ของ Rise of the Dead ทำงาน เหล่าโครงกระดูกทั้ง หก ก็จะไปยังพื้นที่แบบสุ่ม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเล็งไปบริเวณที่พวก troll อยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นสถานที่ quest ที่ทำให้เราลดภาระเรื่องการฟาร์มไปได้ระดับหนึ่ง ตัวฮีโร่ตัวแรกที่เราเรียกมา นั่นก็คืออานูบาแรกหรือพี่ด้วงของเรานั่นเอง หลังจากเรียกพี่ด้วงของเรามาแล้ว ให้เรียกกูหรือ Crypt Fiend มาจำนวนสักสองตัว หรืออาจจะมากกว่านั้นตามแต่สะดวก แต่คุณต้องแน่ใจไว้ก่อนนะครับว่าคุณต้องมีงบอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เพราะการคงงบไว้ประมาณจำนวนนี้จะเป็นการแบ่งไปเป็นการอัปเกรดเกราะและ damage อย่างละหนึ่งนั่นเอง โดยสำหรับภารกิจแรกของ The Scourge นั่นก็คือ War of the Spider โดยเงื่อนไขของภารกิจก็คือยึด point สามจุดตรงบริเวณที่กำหนดเอาไว้ภายใน สิบเอ็ด turn หากคุณทำภารกิจนี้สำเร็จตามกำหนดฐานบริเวณ Frozen Throne ก็จะปลดล็อกเป็นของเราในทันที พร้อมทั้งกองกำลังบางส่วน และก็สามารถอัญเชิญหัวหน้าทีม Death Knight Four Horsemen รุ่นแรกนั่นเอง ในส่วนของภารกิจ สอง Dark Talon Keep ซึ่งภารกิจนี้ก็เช่นเดียวกับ War of the Spider แต่ก็จะเป็นการยึด Dark Talon Keep ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของ The Scourge ภายใน สิบเอ็ด turn ซึ่งอย่างที่ผมได้กล่าวไว้เกี่ยวกับฐานแม่ของเรา ฝูงเหล่านักผีก็จะไปรุมบริเวณนั้น ก็ช่วยลดภาระให้เราได้ระดับหนึ่ง ดังนั้นอย่าลืมอัปเกรดฐาน สอง และฐาน สาม กันด้วย จะได้ทำภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าหากว่าคุณทำภารกิจสำเร็จ คุณก็จะได้ปลดล็อกฐานบริเวณ Darken Talon Keep พร้อมทั้ง สามารถเรียกพี่ Kel'Thuzad เข้ามาในสมรภูมินี้ด้วยเช่นกัน เมื่อเราทำการยึด Dark Talon Keep สำเร็จ มันก็จะทำการปลดล็อกภารกิจต่อไปโดยอัตโนมัตินั่นก็คือเซฟรอน โดยภารกิจการสังหารคุณแม่มังกร อย่างเซฟรอนนั้นคุณจะต้องมี Kel'Thuzad อยู่ใน faction เสียก่อน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วภารกิจจะ fail ดีไม่ดีอาจจะไม่สามารถเรียก Frost Wyvern ได้ ดังนั้นควรจะมี Kel'Thuzad ไว้ก่อนถ้าคุณพร้อม หากคุณสามารถทำการสังหารคุณแม่มังกรได้ นางก็จะกลายเป็น demi hero ในการนำทัพเหล่า Frostwyrm ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของ The Scourge นั่นเอง ในส่วนของ Plague of Undead ก็สามารถสำเร็จได้ในทันที โดยมี สอง วิธีหลักๆ นั่นก็คือ วิธีแรกกดปล่อยตั้งแต่ turn เก้า ณ Frozen Throne และวิธีที่ สอง รอให้ถึง turn ที่ สิบเอ็ด หาก trigger อันใดอันหนึ่งสำเร็จก็จะมีตัวเลือกในการปล่อยกองทัพ The Scourge ไปบุกที่โรลรอน โดยที่สามารถส่งกองพลไปยัง Stratholme Scholomance และ Deadnail แต่ก่อนที่จะทำภารกิจ Plague of Undead ขอให้คุณแน่ใจไว้ก่อนว่ากองทัพคุณพร้อมที่จะบุกไปยังโรลรอน เพราะถ้าหากว่าคุณกดในทันที มันก็จะ warp กองทัพในนอร์ทเรนทั้งหมด warp มายังพื้นที่ที่กำหนดไว้นั่นเอง ในส่วนของภารกิจ Plague of Undead นั้นก็จะมีภารกิจต่อเนื่องอย่าง The Calling ถ้าหากว่าเราทำภารกิจ The Calling ให้สำเร็จนั้น แนะนำให้วาร์ปไปยังบริเวณ Stratholme เพื่อทำการเคลียร์ภารกิจ The Culling แต่คุณต้องมั่นใจนะว่าคุณได้เตรียมกองพลไว้ให้พร้อมปะทะหรืออัปเกรดให้ดีพอที่จะรับศึกบริเวณ Stratholme เพราะบริเวณ Stratholme นั้นจะเป็นบริเวณที่จะรับศึกสามด้านมากที่สุด ในกรณีที่ต้องรับมือคนเดียว หรือผู้เล่น Legion นั้นไม่อยู่ ดังนั้นแล้วห้ามประมาทโดยเด็ดขาดในการรับมือศึกนี้หากคุณสามารถถล่ม Stratholme จนเละไม่เป็นท่า หรือจัดการองค์ชาย Arthas เราก็จะได้รับ Arthas ในร่างของ Death Knight มาอยู่ในกองทัพเรา และในท้ายที่สุดแล้วชะตากรรมของโรลรอนก็คงหนีไม่พ้น
ความวินาศสันตโรแห่งความหายนะนั่นเอง
Would you be victorious?
You no longer need to sacrifice for your people.
Today?
You no longer need to bear the weight of your crown. I've taken care of everything.
What is this? What are you doing, my son?
Succeeding you, Father.
Oh. This kingdom shall fall, and from the ashes shall arise a new order that will shake the very foundations of the world.
ในส่วนของภารกิจ Into the Realm of Eternal ก็จะเป็นการยึด Sunwell ให้ Kel'Thuzad กลายเป็น Archlich ก็ง่ายๆครับ แค่บุกทะลุไปยังเคลทารัส พร้อมทำลายเสารูนที่คอยรักษาปกป้อง Silver Moon ไม่ให้แตกพ่าย หลังจากทำลายสิ่งที่ผมกล่าวไปข้างต้น ก็ถล่ม Silver Moon ให้แตก แล้วก็ Sunwell ก็สามารถตีได้ หลังจากยึด Sunwell มาอยู่ภายใต้การครอบครองของ The Scourge ให้นำ Kel'Thuzad มายังบ่อน้ำแล้วก็จะทำให้ Kel'Thuzad กลายเป็น Archlich หากคุณทำภารกิจนี้สำเร็จ Kel'Thuzad ก็จะได้รับ skill พิเศษในการ summon Revenant มาอยู่ในกองทัพนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า Kel'Thuzad ขิตก่อนที่จะทำภารกิจนี้สำเร็จ หรือไม่ว่าจะขิตในสมรภูมิใดสมรภูมิหนึ่ง เขาจะไม่ตายอย่างถาวร
ก็นะ บทมันเยอะพิเศษ
Kel'Thuzad ก็จะกลายเป็นร่างวิญญาณพร้อมทั้งได้รับ เอ็กซ์ พี โบนัสอีก สี่พัน ก็อย่างที่บอกไป ภารกิจ Into the Realm of Eternal ก็จะไปโดนยกเลิก หลังจากที่ Kel'Thuzad กลายเป็น Archlich และคุณอยากจะทำให้เหมือนกับ Lore of Warcraft แล้วก็ให้ทำภารกิจ Book of Medivh ซึ่งโดยการที่เราจะต้องทำการชิง Book of Medivh จากดาราลันหรือกิลเนสก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่น
ทางนั้นจะเล่นคิวนิสหรือลารัน
เพื่อให้ลอร์ดอาคิมอนข้ามมายังประตูมิติมายังอาเซรอฟเพื่อกวาดล้างศัตรูในนามของลอร์ดซาเกรัชในส่วนภารกิจสุดท้ายของ The Scourge อย่าง The Ascension เงื่อนไขของภารกิจมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณต้องมี Arthas อยู่ในกองทัพ The Scourge สอง Arthas ต้องเวลสิบห้า สาม หลังจาก Arthas เวลสิบห้าแล้ว ให้นำ Arthas มายังบริเวณ The Frozen Throne และนั่นนะครับนำไปสู่การเถลิงอำนาจของ The Lich King ถึงแม้ The Lich King มีพลังอำนาจมากพอที่จะสามารถสั่งการ The Scourge โดยที่ไม่ต้องอยู่ในภายใต้บัลลังก์ของ The Frozen Throne ข้อควรระวังที่จะต้องเล่น The Lich King เพราะถ้าหากว่า Lich King ตายในสมรภูมิใดสมรภูมิหนึ่ง The Scourge ก็จะแพ้ในทันที แต่ถึงแม้ว่าจะรู้จุดอ่อนอยู่ตรงหน้าก็ตาม แต่คุณกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับกองกำลังอันไร้ที่สุดของ Lich King งั้นเหรอ ถ้าคุณแน่ก็เข้ามา
Let them come. Frostmourne hungers.
ความที่กองกำลังของ The Scourge เป็นกองกำลังแห่งความตายและหายนะ โดยแท้จริง การที่ต่อกรกับ The Scourge ตรงๆนั้นในช่วงต้นเกมมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าหากว่านับถึงกองกำลังที่สามารถเล่นและฝึกได้ง่ายมากที่สุด ก็นับว่าเป็นกองกำลังที่เล่นง่ายพอสมควรในระดับหนึ่งถ้าหากว่าท่านใดมีกลยุทธ์อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ The Scourge ก็สามารถแนะนำหรือนำเสนอได้ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยครับเพราะทุกๆกลยุทธ์ล้วนแล้วมีความสำคัญทั้งสิ้น หรืออยากจะแลกเปลี่ยนกันใน Discord ก็สามารถเข้ามาได้ใต้ล่างลิงก์ Discord นี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน We will see you in the Azeroth.